น่องหมู มีคนมากินเยอะนะคะ ฝีมือเรา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนมาทำข้าวเบ๊อะกัน นี่กลับบ้านทั้งทีก็ต้องมาทำข้าวเบ๊อะนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปทำข้าวเบ๊อะเนี่ย เราก็จะมาขุดหน่อไม้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ เพื่อเอาหน่อไม้ไปทำข้าวเบ๊อะนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปขุดหน่อไม้นะคะ อันยอง อันยองวัว วัว น้องไม่เล่นด้วย มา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  <laughs> น้องไปแล้ว ไปค่ะ ไปขุดหน่อไม้กัน โอ้ เมื่อกี้เราถ่ายวัวสามตัวนะคะ วัวสามตัวมันก็ต้องกินอาหาร นี่ ข้างหลังนี้นะคะ เป็นหญ้าที่เอาให้วัวกิน ปลูกไว้ ให้น้องวัว น้องวัว โอ้ แก มีหมูด้วย หมูน้อย
สี่ตัวลูกเรา
หูดังฟุดฟิดฟุดฟิด หูดังฟุดฟิดฟุดฟิด ฟุดฟิดฟุดฟิด นี่หมูดำ จมูกชมพูจังเลยลูก เอ๊ะ น่ารักจังเลย เอยา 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 น้องหมู อันนี้ก็น้องหมู อุดอุด ส่วนนี้ก็น้องหมู เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> เราไม่ใช่น้องหมูนะคะ <laughs> ไปกันดีกว่า ฟักทองกับเหมือนฟักทองเลย อันนี้ปลูกฟักทองกับผัก ฝัก เอ๊ะ อะไรวะ ฝักถั่วยาว ถั่วฝักยาว <laughs> ถั่วฝักยาว เออ ใช่ ลมเย็นสบายมาก เอาจริงๆ เอ้ย อันนี้ถั่วฝักยาวนะคะ กำลังขึ้นเลย โอเค เราจะไปหาหน่อไม้กัน ไปหาหน่อไม้ ไปขุดหน่อไม้ เข้าเลย โอ้ อันนี้มัน มา โบ จะต้อง
เออ นะ เออ พี่หน่อย เออ แม่ได้ แม่ได้ ได้ บูดะ เอาแล้ว
ไม่
โอ้ ได้แล้ว
ได้แล้ว เอาจริงๆไหม อันนี้เป็นการหาหน่อไม้ครั้งแรกนะ ได้ประมาณนี้ ได้อย่างนี้เลย กว่าจะฟันขาด นี่นะคะ นี่ได้มาแล้วหนึ่ง ไม่มีอะไร ไม่มีจอบไง ก็เลยต้องใช้มีดเอา
ง่ายๆ เลย แล้วแม่รับสองแล้วนะ เห็นไหม บุเนี้ยก็เรามีได้ยัง เอาเห็นไหม
สีได้ไหม เออฮือ
เอาเลย เอาเลย ได้แล้ว ได้แล้ว เออ เนาะ เนี่ย
โอ้ เอาเลย ได้มา ถึงจะหน้าตาไม่ยิงก็พอได้อยู่ พอไหว
สวย สวย ง่ายๆ เออ เออ นั่น เอาเลย เอาเลย เนี่ย เนี่ย
ใช่แล้วนี่ เออ
เออ ได้แล้ว
ได้แล้วนะ นี่
ครับผม
ครับลอง ค่ะ หลังจากที่เราไปขุดนะ แล้วก็ได้บางมาแล้วนี่
สี่
นี่ อันนี้เป็นเจ้าของนะคะ พุงเดเม่ เจ้าของหน่อหวานที่เราไปขุดนะคะ นี่เลย เราได้มาแล้ว แง่ ไป
ไป ไทย
ไทย เรียบร้อยค่ะ ขุดหน่อนะคะ บอกตรงว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มาขุดหน่ออ่ะ ก็ฝีมือการขุดหน่อก็อาจจะแบบไม่ เขาเรียกว่านะ ไม่ค่อยโปรอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอีกไม่นานก็อาจจะโปรนะคะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในการหาหน่อ <laughs> ขุดหน่อสิ หาหน่อเนี่ยเคยไปหาอยู่ ไปหากับแม่นะคะ แต่ว่าแม่เป็นคนขุดหน่อนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ขุดหน่อ อันนี้ไม่เชิงขุดหน่อนะ เขาเรียกว่าแล้วฟันหน่อมากกว่า เพราะว่าไม่มีจอบ ใช้มีด ชับชับ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตอนทำข้าวเบ๊อะนะคะ ทุกคนเราก็จะมาทำข้าวเบ๊อะนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะแช่ข้าวก่อนเนาะ แช่ข้าวสารนะคะนี่ อันนี้นะคะ นี่คือแช่ข้าวสารไว้ก่อน เพื่อจะเอามาเป็นข้าวเบ๊อะนะคะ เป็นเครื่องทำข้าวเบ๊อะนะคะ ก็จะมีพริกขี้หนู กระเทียม หอมแดง ข่า ตะไคร้ ขาดไม่ได้ก็คือขมิ้นนะคะ ก็จะเป็นอีกส่วนผสมหนึ่งก็จะมีหน่อไม้นะคะ แล้วก็ไก่เราสับมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นหน่อไม้ที่เราไปขุดมาเมื่อกี้นะคะ นี่เลย อันนี้นะคะ นี่ อันนี้เราเอาข้าวที่แช่ไว้เมื่อกี้นะคะ มาต้มแล้วนี่เลย ใส่ส่วนผสมลงไปนะคะ ก็จะใส่ไก่ลงไปก่อนนะ เราจะค่อยๆใส่ลงไปแล้วกัน คุณจะได้เห็น อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะรอ คนๆไปก่อนนี่ เรียบร้อยใส่ไก่ลงไปแล้วนะคะ พอใส่ไก่ลงไปแล้วเราก็จะใส่ หน่อหวานลงไปนะคะนี่เลยใส่หน่อหวานลงไป แกงหม้อใหญ่เลย มีคนมากินเยอะนะคะฝีมือเรา นี่นะเราก็จะรอ ให้ หน่อหวานกับไก่เนี่ยสุกนะคะ แล้วเราค่อยใส่เครื่องปรุง พริกที่เราโขลกไว้นะคะก็จะเป็นส่วนผสมที่เราได้บอกไปเลยก็จะมีตะไคร้ข่า ขมิ้นกระเทียมหอมแดงกะปินะคะอยู่ในนี้ ผงชูรสนิดหน่อยเพื่อความอร่อยเพื่อความนัวเอ้ยพอมันเริ่มเดือดนะคะเราก็จะใส่เครื่องแกงที่เราโขลกแล้วลงไป นี่นะคะใส่เครื่องแกงลงไปนะ
โค้งโค้งว่ามันหาเข้าข้าวเลยนะ
ว้าว
โค้งข้าวนะคะ
โหน่ากินมากขนาดยังไม่สุกนะเนี่ยยังน่ากินขนาดนี้ ว้าว นะคะเราก็ได้ใส่ใบชะอมใบแมงลักแล้วก็ใบมะลูลงไปแล้วนะคะเป็น อันเสร็จสิ้นนี่ก็คือจะเป็นข้าวเบ๊อะไก่ใส่หน่อไม้หวานนะคะเป็นข้าวเบ๊อะของชาวกะเหรี่ยงหรือว่าเขาเรียกว่ากระโพะนะคะก็นี่ทำกินทั้งครอบครัวเลยทั้งญาติพี่น้อง ได้กินหมดนะคะฝีมือฝีมือนี่ น่ากินมากน่ากินมาก เดี๋ยวจะคนให้มัน อันนี้ก่อน เริ่มโอเคขึ้นแล้วเราก็ค่อยตักนะคะ น่ากินมากอะทุกคนจริงๆ คนๆก่อนคนๆก่อน มันจะต้องแบบ หอม ลมมาแรงมาก เรียบร้อยค่ะ นี่ข้าวเบ๊อะเรา นี่นะคะข้าวเบ๊อะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ว้าว น่ากินมาก เราจะมาลองชิมข้าวเบ๊อะนะนี่ อร่อย ร้อน มากินข้าวกันนะคะ นี่ อันนี้นะ เนี่ย กระโป
กระโป กระโป
กระโป อามี
โป กระโป
โอ้ย ชา
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย จะเที่ยว โอ้ย อะไรเนี่ย อร่อย อร่อย โอ้ย
เอาเลย ป้า อุ้ยชา
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย ทำหน้าแบบ โอ้ย โอ้ย เนี่ย
โอ้ย อ่ะ อ้าว ยัง โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ขอให้ ขอเติมถูก
ไปไป โอ้ยชา โอ้ย เราก็อร่อยค่ะ เราก็เตรียมตัวกินนะคะ
โอ้ย
อร่อย
อ๋อ พ่อฝีมือปลาไปยอกัน
จะฝีมือ จะฝีมือ โอ้ยชา
ยอดนี่เหรอ
โอ้ยจ้า โอ้ยชา
อุ้ย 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 ทำโมเนี่ย ไปบอกเขา ไม่เป็นหรอ ไม่เป็น ไม่เป็น ไม่เป็น
อุ้ย อุ้ย
สรุปนะคะ อร่อยทุกคน
นี่ปอ ธรรมชาติเต้ เลยมูนาเมียเนี่ย แบ้หมู ธรรมชาติ โบราณสมัยนั้นเลยเนาะ พี่เดียวพออันเลย
และนี่ก็เป็นการทำข้าวเบ๊อะไก่ใส่หน่อหวานนะคะ บอกตามตรงว่าอร่อยมากเลย ยิ่งได้กินเป็นครอบครัวแบบนี้ยิ่งอร่อยค่ะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ ได้กินพร้อมหน้าพร้อมตา ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ